ตอนเที่ยงมันอาจจะเกลือนะทุกคน มา ต่อกันที่ยก ยกอะไรไม่รู้อะ แต่ ยู ซี ที่ตอนแรกอะเกลี้ยงไปละ เพิ่งเติมมาใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่นการเติม ของขวัญการเติม อู้ได้เยอะนะ แล้วก็มีแพ็คสุ่มหนึ่งแพ็คนะคะ เหมือนเดิม พันสองถึงหกพัน ยู ซี เก็บไว้ก่อน ดองไว้ เผื่อแบบว่า ยู ซี มันจะงอกเงยนะคะ ไปสุ่มกันต่อนะคะ อันนี้สุ่มไปสองหกหนึ่งละ อีกอันหนึ่งก็สองหกสาม ไป กี่รอบไม่รู้อะ สุ่มไปเถอะ เผื่อออก อืม ทุกคนเห็นปะ สี่ร้อยครั้ง ดูของที่ได้ มีแค่นี้จริงๆ แค่นี้เลย มีปืนออกมาตอนที่แอบสุ่มไปหลังคลิปจบ คลิปสุ่มแรกจบไปนะคะ ออกมาแค่สกินปืนกระบอกเดียว มาต่อด้วยอันนี้ โอ้ย นึกว่าจะไม่มีอะไรมาแล้วเนาะ มาอีกตัวดิ วงนี้จะได้จบๆไป มา มา ไม่มา มา ไม่มา มาสิวะ จะสี่ร้อยละ ขาดอีก ปักกี้กับหมายเลขสิบ แดงเทือกเลย นี่ บักกี้มาว่ะ ฮือ อีกยี่สิบ ฮือ เครียดละ เครียดจริงละ อื้อหือ แล้วได้เหรียญเยอะด้วยไง ไป ไปจะมาปะ มา เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา ลัคกี้ซ้ำได้หกสิบเหรียญ เหนื่อยอะ จะหมดอีกแล้วอะ ไม่คิดว่าจะเกลือขนาดนี้ เฮ้ย ห้าหกสาม มันเป็นคำเตือนว่า แลกซะเถอะ เลเวลในขณะนี้คืออะไรวะ เลเวลกันเกลือเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนั้นมัน <laughs> ภารกิจ แบบปลดล็อกรางวัลนะฮะ ทุกคน มันเกินไปปะ แน่ ยังจะชุดซ้ำอีก เป็นไร หึ มันเป็นยังไง อาการเป็นไง อืม เหมือนถูกนะ แต่ไม่ออกนะ อ่ะ หมด หมดเลย ยู ซี หมดเลย โอเค ตะกี้เราดอง ดอง ยู ซี ไว้ละ มันต้องงอกเงยขึ้นมา มันต้องมากกว่า สองพันสี่ร้อย สิวะ ไป เกลือขนาดนี้ ตอบแทนหน่อยเถอะ ไม่ได้ดั่งใจอะไรสักอย่าง แลกเถอะ เนี่ย ครบแปดร้อยไม่ออกละ ไม่ใช่อะไร ยู ซี บท นะ สิบ สุดท้าย พัก นะคะ สำหรับวงล้อนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยสุ่มวันละสิบ ยู ซี แล้วกัน Lucky Lucky Spin Lucky อะไรคือ lucky ลักเกลือดิ